ก็คงจะรู้ หรือเป็นทางผ่านให้เธอเท่านั้
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง
น รักกันแล้วไม่ได้กัน สุดจะ
พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิม
ช้ำจนหดหู
วันนี้วันที่
มีอย่างที่ไหน
วันที่อะไร
คนอยู่
ฮะ
ยี่สิบหก
ไกลคว้าไกล
<laughs> วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกมิถุนายน
ยี่สิบหกมิถุนายนครับวันนี้วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ
เสาร์เสาร์
พศ สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่
หกสิบสี่เอ่อ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมก่อนจะออกไปทำงานครับ
ครับ
อันนี้ก็ มาแล้วเอาขึ้นมืดแต่ มันย้อนแสงบ่
ย้อนแสง
เออ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
ครับเช้าวันเสาร์ อากาศ
มื้อนี้เอ่อ
แจ่มใส
ช่องวิทนินบ้านกกแคครับ มารายงานความเคลื่อนไหว เอ่อเรื่อง
รักนั้น
รายการแมวน้อยสะเดิดพี่น้อง พบกันแน่นอนครับสำหรับเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ตอนเย็นก็คือเก่าครับ
เอ่อ
เจอกันคือเก่า หกโมงบ่ช่วงหกโมงหกโมงครึ่ง
เอ่อ เป็น ฉากละครการแสดงสิแสดงเรื่องใดหมอลำสิเล่นเรื่องใดพี่น้อง คอยติดตามรับชมนะครับ
ติดตามต่อมาแรง
เอ่อ ยินข่าวว่ามื้อนี้สิร้องเพลงอยู่แม่นบ่
ผมจนไม่มีจะ
คิดหาเพลงอยู่
<laughs>
<laughs>
เออ ไอ้ นักร้องมากหน้าหลายตาครับ
อืม
เอ่อ
วันละเพลงสองเพลง
เอ่อ กำลังสิ เดินทางมาครับบ่เดินทางมาไกลแล้วครับอยู่ใกล้ๆกันครับมีแต่ทีมงานพี่น้อง โทรศัพท์มันเที่ยวมืดเที่ยวแจ้งสวัสดีครับ
ย้อนแสงไงไทย
น้องบีมเพชรบ้านแพงเออ
ไทย ไทยไทยเขาหา
ฝากติดตามรับชมแมวน้อยสะเดิดนี่เด้อน้องบีมเด้อ
อืม
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังแรงใจ ทีมงานแมวน้อยสะเดิดสนับสนุน หลักผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง เออ เอานี่บอกเรา ลงไปนี่บ่
ส่วนข้างล่างมัน
พบกันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับพี่น้องติดตามรับชมแมวน้อยสะเดิดในช่องทางเพจพิธนินบ้านกกแค
สวน
นะพี่น้องมีเพลงใหม่เพลงเก่าล่าสุดนะฮะอัลบั้มที่อัดเอ่อ เป็นเพลง ของทีมงานนะครับขอบคุณเอ่อ
อยากฟังเพลงหยังก็
เอ่อ
นั่นมาเลยครับ
พอ พอแหลมแต่งมาให้เราเด้อ
เจ้อ๋อ
เออ เออ
ยายแหลมยายแหลม
เยยายแหลมแต่งเพลงมาให้เซอร์ไพรส์
แต่งก่อนแต่งเพลงมาพร้อม
เออ ขอบคุณนะครับพ่อแหลมเออ พ่อแหลมแม่นุ่ยนี่ละพ่อแหลมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับพี่น้อง แต่ง ส่งเนื้อเพลงหยังมาให้เรียบร้อยครับก็กำลังสิซ้อมกัน <laughs> คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อเออ ช่วงเช้าๆนี่ครับฟัง เอ่อบรรยากาศเย็นๆนะครับโดยชื่อเพลงของ ไปกำลังร้องอยู่นี่เอพจนาเนาะ
เอพจนา
เออ ช่วงเช้าๆครับพี่น้องก่อนจะไปเหตุการณ์เหตุงานครับ บรรยากาศ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ใต้ห่มบักม่วงครับ เอ่อหม้องนั่งกินข้าวกินปลาเวลาพักเที่ยงพี่น้องเออ
ร่มรื่นดี
เออ มื้อนี้มื้อวันเสาร์ห่าลางคนก็หยุดงานแล้วเด้เนาะ
แม่น
ซุมข้าราชการเออ
บางบริษัทก็หยุดเสาร์อาทิตย์
เออบางบริษัท
บางบริษัทก็หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์
เย้
<laughs> เพราะว่าสภาวะ
ไอ้
สภาวะโควิดนี่แหละ เที่ยงานมันบ่ค่อยมี
เออ
งานมันไอ้
เฮ็ดไป
เที่ยส่งมาจากนอกอิหยังก็ส่งยาก
อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสามมื้อสี่มื้อก็มีติ
แม่น
เออ
บางบริษัทก็เฮ็ดสามมื้อสี่มื้อ
อืม เออ แต่ว่า
ตามสถานการณ์ครับ
เอ่อทีมงานหจก.ศิลพัฒน์นี่ หามื้อหยุดยากครับ
หาบ่หยุดยาก
<laughs> นอกจากสิพากันหยุดเอง
งานหลายงานหลาย งานเร่ง
<laughs>
<laughs> งานโครงการเร่งจั่งใด
เออ
ครับ ช่วยช่วยกัน
เออพี่น้องฝากข่าวทั้งพี่น้องผู้ใดว่างงานตกงานเออ เอามาครับ หันหลังเสียเอามึงดูหจก.ศิลพัฒน์
โอ้
เออ นี่ครับพี่น้องเบอร์โทรอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปคนนะ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดธีรพัฒน์เจริญภูมิเอ่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า แปด แปด สี่ เก้า สอง แปด นะครับรับเหมาก่อสร้างทุกชนิดนะครับรับเหมาทำฝ้าภายนอกภายในโดยทีมงาน คุณภาพเต็มเปี่ยมครับอายุงานไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีเด้อพี่น้องเด้อเออครับ เออ
ประสบการณ์
เออโฆษณาให้พี่น้อง แล้วก็พี่น้อง
ครับผู้ใดบ่มีงานก็มาเลยตอนนี้
ผู้ใดผู้ใดเออบ่บ่มีงานเฮ็ดก็มาเด้อครับโทรมาได้มาสมัครได้ครับเออ
ว่างๆ
สิมาเฮ็ดชั่วคราวก็มาพี่น้องเออ สำหรับคนที่ว่างงานก็แล้วกันนะพี่น้องผมพี่ธนินทร์บ้านกกแคนะครับผู้บริหาร ใหญ่มาดโก้ ในหจก.ธีรพัฒน์เจริญภูมินะครับ ว่างงานตกงานก็โทรเข้ามาพี่น้องโทรมาสอบถามเบิ่งครับว่าบ่อนอยู่บ่อนเซาเป็นจั่งใดเออ ที่พักฟรีครับพี่น้องเออ แต่ว่าเขาต้องหาซื้อเอาเองครับ
เขาหาซื้อเอง
<laughs>
อันนี้ใกล้วัดก็สะดวก
เออที่พักฟรีครับเออ
<laughs>
รับประกันครับเรื่องเงินครับพี่น้องไม่ต้องห่วงเออ เลิกงานปุ๊บจ่ายปั๊บครับพี่น้อง อยากได้แบบใดก็บอกมาพี่น้อง
ทุกวันที่หนึ่ง
<laughs> เออ มามาพี่น้องสนใจก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เด้อพี่น้อง ศูนย์ แปด หก ห้า แปด แปด สี่ เก้า สอง แปด เบอร์เดียวกันกับกาแฟสะเดิดแหละครับพี่น้อง
แม่นครับ
เออ
ไปในเฟซ
กาแฟสะเดิดตอนนี้เสื้อเหลืออยู่สามตัวเนี่ย
อ้าวเบิดตัวน่ะ
อ่า ไออาทิตย์ก่อนนั่นเหลืออยู่เจ็ดมา
แม่น
วันนี้เหลืออยู่สามเด้อพี่น้องเด้อ
แก้วเบิดแล้วมั้ง
เออแก้ว
จุดกาแฟ
แก้วหมดแล้วแก้วหมดแล้ว
แก้วแล้ว
เออเกลี้ยงอับตับพี่น้อง เอ่อรอแตะโปรใหม่ของบอสครับตอนนี้โปร เสื้อ กาแฟสามกล่องแถมเสื้อ สาว เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เหลืออยู่สามตัวเท่านั้นพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็เฝ้า โทรสั่งโทรจองมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เหลืออยู่สามตัวสุดท้ายนะครับพี่น้อง สามกล่องในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมเสื้อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเลยครับ
คอเลสเตอรอลสูง ความดันโลหิตสูงฟังทางนี้แพทย์แนะนำสามข้อดูแลด้วยอาหารกับ Nestle Health Science หนึ่ง.
หนึ่งตัว เออ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศเด้อพี่น้องผู้ใด สนใจก็ สามารถ
คอเลสเตอรอลจำเป็นกับร่างกาย
ทักเข้ามาเลยครับ
เอ่อทักเข้ามาทางเฟซ
แต่มีชนิดดีกับชนิด
ครับ
ทางไลน์นะครับได้ก็เบอร์โทรที่บอกไว้แล้วพี่น้องเออ
ร้ายคอเลสเตอรอลชนิดตัวร้ายเรียกว่าแอลดี แอลจะมีโมเลกุลขนาดใหญ่ซึ่งหากมีมากเกินไป
เบอร์โทรเข้าไปในเบิ่งในให้นะครับในเฟซนั่นแหละ
เออ
พี่ธนินทร์บ้านกกแก้ครับ
จะทำให้มีไขมันพอกเกาะที่ผนังหลอด
เออ
เบอร์โทร
เลือด หากปล่อยให้ แอลดี
ติดตามกับ
แอลสูง
ครับ
แล้วก็โทร
นานวันเข้า
อืม
เข้ามาเลย
หลอดเลือดจะตีบเหมือนสายยางถูกบีบความดันจะสูงขึ้น
เออ อันนี้เป็นพิธีกรคู่ขวัญของพี่ธนินบ้านกกแคนะครับเมื่อนี้เอาสูตรมาบ่
และเป็นโรคหัวใจ หรือหลอดเลือดในสมอง
เอามาอยู่
นะ
แตกได้ค่ะ
เตรียมพร้อมอยู่ตัวเนี่ย
ในทางตรงกันข้ามคอเลสเตอรอลชนิดดีเรียกว่า
เออ เอา บอกกับ
เอช ดี แอล
พี่น้องจะเข้าเขาอยู่
ซึ่งมีโมเลกุลเล็กๆจะสามารถไปลดการพอกเกาะของไขมันตามหลอดเลือดได้นะคะ
เออ ได้จักนาทีแล้ว
การมี เอช ดี แอล สูงจึงช่วยลดความ
เออบอก
เจ็ด
เสี่ยงโรค
เออ
นาที
หัวใจและหลอดเลือด
เออ
ครับ
ในสมองแตก แพทย์จึงแนะนำให้ลด
ครับตอนเย็นก็เจอกันคือเก่าครับ
แอลดีแอลตัวร้ายและเพิ่ม
ทุกวันเสาร์
เอช ดี แอล ตัวดีแต่จะทำอย่างไรล่ะ
ทุกวันเสาร์เราก็สิมีไอ้
สองแพทย์พบว่าการกินไขมันชนิดดีที่ชื่อว่าไข
แมวน้อยครับ แมวน้อยสะเดิด ของพี่ธนินท์บ้านกกแคครับ ทุกวันเสาร์เจอกันแน่นอนครับ อ่านักร้องก็ หลากหลายครับ มีหลายท่านนะครับนักร้อง ครับ ส่วนมากก็เป็นทีมงานนะครับ ทีมงานอ่าพอดี มื้อนี้สิมีกลอนลำ แล้วก็เพลง ของไอ้ พ่อแหลม ของพ่อแหลมที่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นส่งมาให้ครับนี่เพิ่นส่งมาให้ เพิ่นส่งมาให้เป็นกลอนลำแล้วก็เพลงพร้อม ครับ อ่าก็ ฝากติดตามนะครับมื้อแลงมื้อแลงฝากติดตามครับมื้อแลง
พาพี่น้องลงไป
เจอกันครับ
ถามเขา ที่หมอกเนี่ย เออ
ครับ เดี๋ยวออกไปชมสวนครับ
เออ
ชมสวนน้ำหมอก
ฉากสุดท้ายก็ชมสวนที่เขาล่ะพี่น้อง
ครับ
<laughs> ห้องเงินถามเขารู้เป็นไง
โอ้เป็นไงเนาะมื้อเนี่ยบักเขือเป็นไงบักเขือ
โอ้ยกล้องโอ้ยกล้องไปหาคนนี้ ยืดแขนออกไปก็ได้
มื้อแลงเก็บบักเขือให้ด้วยมื้อแลง <laughs> เก็บบักเขือมาซุบอยู่
ฮะ
ครับกำลังเก็บบักเขือเลย หมอก
เออ มันเลี้ยวเห็นบ่ล่ะ
เห็นเห็นอยู่
ฮะ
เห็น
เห็นอยู่ในกล้องก็ไปทางคุณก็เห็นอยู่หม
เห็นเด้ อยู่ไกลเนี่ย
โอ้ ไกลเติบอยู่ตัวนี้
เออ
โอ้แอดมินกุ๊กไก่เข้ามารับชมแต่ว่าไม่มีขึ้นคอมเมนต์เออ
อืม อันนี้ก็บ่อปลาครับบ่อปลา
เออเป็น
เพิ่นปล่อยปลานิลปลาดุกน้ำก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฝนตกเรื่อยๆครับช่วงนี้ <coughs> แต่ก็ตกบ่ค่อยโดดปานใดมีมื้อหนึ่งว่าตกแรงอยู่แต่ก็เอาหอบเอาลมมาพร้อม
เออ
<laughs> ลมพายุมาพร้อม
ป้ายางล้อเข้าไปคุณน่ะเดี๋ยวค่อยนำไปโอ้โห
<laughs> ของแล้ว
ผมว่า
ของหัว
ก็มันก็มันพักกล้อง
<laughs> กล้องกับที่ครบแล้ว <laughs> นี่พริกครับพริกในสวนเห็นบ่พี่น้องพริกกำลังขึ้นกำลังแตกกำลังงามเลยครับโอ้กินบ่ทันเนี่ยพริกอีกน้อยน้อยเนี่ยดอกขาวจากภาคเลยอืมได้ยังได้บักเขือติแล้วมอกเรามาเก็บบักเขือครับ
ว่ามันใช้เบ็ด
โอ้พันนี่หน่วยใหญ่ด้วยนี่ไหมมันโอ้หน่วยใหญ่อันนี้เนาะเขือไหมเห็นไหมมันจะหน่วยใหญ่
เขาจะบอกว่ามันไอ้เจ้าใส่
เตรียมถุงว่า
เบ็ดไว้สนอกเออไว้มันใหญ่ก่อนดิ
ทำนี่กำลังสุบแซ่บนะ
เออ
นี่ครับกำลังสุบไปสุบมื้อแลงสุบบักเขือเนาะมื้อแลงเนาะเมนูสุบบักเขือ
เออ เกียครับพี่น้อง
กินแต่เป็ดแต่ไก่แต่เนื้ออะไรก็เบื่อ
ลูกปกเกียก็เก็บผักบุ้งผัดไฟแดง
ไปเก็บผักบุ้งไปผัดพร้อมเลย
เอากดรับคนแน่น่ะขาวไหม
เดี๋ยวเว้ย
เออเด้อพี่น้องเด้อ
ตาบ่ได้ใส่แว่นตา
เออ เออ
บ่ได้ใส่แว่นตา
ฮะไม่ได้ใช้แว่นตาดิ
บ่ได้ใส่แว่นตาเหลียวบ่เห็นตัวหนังสือ
เออเอาพี่น้องสร้างสร้างกล้องจำเป็นมาแล้วครับพี่ธนินบ้านกกแคมาเขาถือกล้องแล้วพี่น้องมีอย่างก็สอบถามข่าวมาสวัสดีค่ะคุณเลขากิมนะฮะแล้วก็คุณนิตยาเอ่อคุณจิรศักดิ์นะครับแล้วก็คุณกุ๊กไก่คุณน้องบีมเออบอมาบอกข่าวข่าวพี่น้องซื้อหรอครับว่ามือแรงเดี๋ยวพบพ่อกันกับแมวน้อยสะเดิดมาในเอ่อ ทำนองเพลงก่อนลำหมอลำแบบพี่น้องมักเออสิลำเรื่องใดก็ค่อยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อเออในบรรยากาศ
แหลมเรา
แบบบ้านๆพี่น้อง
ต้องขวัญหน่อยเป็นตะมวนเด้อ
เออ ขอบคุณครับยายพ่อแหลมเนาะพี่น้องส่งเพลงก่อนลำทั้งเอ่อเพลงพ่อค้าขายกาแฟ พี่น้องค่อยฟังเบิ่งแล้วก็ผมก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วครับว่าเพลงเป็นสไตล์แบบใดเออสไตล์พ่อค้ากาแฟเออหลงมักสาวขายข้าวจี้พอนะ
สาวจี
<laughs> เออพี่น้องก็หาผู้ลางคนก็ได้เบิ่งแล้วนะครับ ว่าคลิปเมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดออกไปซ้อมๆให้พี่น้องเบิ่งแต่วันนี้จัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนครับ แมวน้อยสะเดิดแมวน้อยสะเดิดนะผู้สนับสนุนก็คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องกาแฟสะเดิดไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเออมื้อนี้เมนูพวกผมก็คือพากันเก็บบักเขียครับเก็บมะเขือครับไปสุปพี่น้อง อย่าลืมดูคลิปเมื่อคืนนะคะฝากด้วยโอ้เบิ้งราคาเบิ้งแล้ว <laughs> เบิ้งหัวรอจนนอนบ่หลับ <laughs> คักน้อคักน้อเพิ่นได้ผู้บ่าวไหม <laughs> รอแชร์ค่ะขอบคุณครับผมคุณเลขาคิมนอนเบิ้งจนนอนบ่หลับหัวรอจนเจ็บใส่เจ็บพุงโอ้ยคักน้อเพิ่นเออได้เว้ากับผู้บ่าว <laughs> โอ้สิแต่งกันแล้วเว้ยเว้ากันมื้อเดียวสามแสนเพราะว่ากับทองสามบาทโอ้ยอิจฉาเด้เพิ่นยังว่าล่ะคนเพิ่นผู้งามเนาะผู้เบา <laughs> ทั้งเบิ่งทั้งหัวเราะคุณเอ้ย <laughs> เออ
ตามราคา งามกับราคาแพง
จักถามเสียงถามกันเอาเงินใส่ละแต่งบ่ว่าเงินพ่อจูเพราะว่า <laughs> เฮ้ยเออจะมันพากันเฮ็ด <laughs> ให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งได้ม่วนได้หัวเนาะสนอกเออผู้เบิ่งนำก็อดหัวเราะนำบ่ได้เนาะ <laughs> เออคุณเลขาก็แสดงเก่งเออกล้องไอ้โทรศัพท์เพิ่นเอาไปเซ็ตบ่บุนี่ <laughs> จ้อหน้าไอ้ผู้บ่าวเพิ่นคักเออย่านนั้นบอสเอาโทรศัพท์ไปล้างอยู่ <laughs> สงเงียบๆ <laughs> เออฝากกดไลค์กดแชร์กับแมวหน่อยสะเดิดมื้อแลงนี้เด้อพี่น้องเด้อเออในทีมงานผมเออเป็นถือว่าเป็นหัวหน้าเอ่อหัวหน้าวงอีกผู้หนึ่งครับวงน้อยๆเอ่อก่อตั้งขึ้นมาได้โดยไอ้หนุ่มมาดโก้โจโยมนินสาวน้อยเพชรบ้านแพงกาแฟสะเดิดสนับสนุนให้เอ่อให้มีกิจกรรมดีๆคลายเครียดกันเนาะพี่น้องเอ่อ มาเบิ่งเขาเจ้าเก็บบักเขียก่อนที่อำลาพระโอ้โตเขาเดียวเต็มถุงแล้วฮะ
พอแล้วพอแล้ว กินบ่เบิดดอก
กินบ่หมดดอกเนาะซ้ำนี่เนาะ
เออกินบ่เบิดดอก
เออ เออ
ซุป
เต็มถุงอะไรเงี้ย
โคกของใหญ่เลยทำนี่ก็ได้
เอา ต้นทั้งพุ่นแม่คือยังหน่วย
ทางไหน เก็บแล้วเก็บเมื่อวานนี่
ฮะ อ๋อเก็บแล้วติ อ๋อ อ๋อเก็บแล้ว บ่ได้ขนาดเก็บแล้วยังเต็มต้นอะไรเงี้ยอยู่ <laughs> เออเอาซ้ำนี่แหละจะเป็นหลายๆมันกินบ่หมด อืม
เจ็ดกินพ่อมือได้อยากพ่อเจ็บ
เก็บใบกะเพราไปผัดใส่บักเขียนี่ยัง ฮะ
ผัดกะเพราใบมะเขือ
<laughs> ฮะ
ผัดมะเขือใบกะเพรา
บ่เหลือ
ผัดกะเพราใบมะเขือ
เหลือนี่เด้
ฮะ
ไอ้ทุน
ฮะ
ยอดผักบุ้งน่ะอยู่หม้องข้างนั้นน่ะ <laughs> ผัดใส่หม้อหนึ่งแซ่บเออ พุ่นนะครับเจ้าของสวน ตื่นมาตั้งตีห้าครับพี่น้อง ถ้ามาดักจัดอยู่นี่บ่ต้องห่วงครับ <laughs>
เดี๋ยวแรง เดี๋ยวแรงเก็บผักบุ้งต่อ
เออ ผัดไอ้ผักบุ้งไฟแดงเนาะ เอา อันนี้มาใส่ เออเอา พี่น้อง เลาะขึ้น เฮียนขึ้นซองเอา ต้นอันนี้มันคือยัง เริ่มคือพ่อไปพี่น้องเห็นหยังแวบๆบ่พี่น้อง <laughs> รีเพย์เบิ่งนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งสักๆครับพี่น้องเออ ให้เบิ่งสักๆครับ เออ
ไป
<laughs> บันไดส่องไฟแวบๆครับพี่น้อง <laughs> พอได้ใส่ต้มไก่น้ำเนาะพี่น้องเอาทีมงานมาแล้วพี่น้อง
เกือบ
เออ
มันขาของ
เก็บมันโอ้ย
ขาของหัว ขาเงาโพด
<laughs> เออเดี๋ยว ลาพี่น้องนะเฮาบัดนี้
ครับ
เออไว้มาตัว
จ่ายงานต่อ
เออมาพี่ เออ ว่าจะไปก็ อำลาพี่น้อง เออครับพี่น้องสำหรับไร่นี่พวกผมสองคนนะครับในทีมงานแมวน้อยเสดิร์ดหัวเจ้ากอธีรพัฒน์เจริญภูมิ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
แมวน้อยแมวน้อยเสดิร์ดค่ำคืนนี้เจอกันแน่นอนสตาร์ท ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับร่ำเรื่องใด คอยติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับไร่นี้กล่าวคำว่า สวีดัสสวัสด
สวัสดีสวัสดีคีรับเจอกันครับตอนเย็นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ้อกันครับ
ครับ